ทางการเกาหลีใต้เริ่มระงับใบอนุญาตแพทย์ฝึกหัดหลายพันคนที่หยุดงานประท้วงต่อต้านแผนเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ของรัฐบาลครับ แพทย์เกาหลีใต้หลายพันคนรวมตัวประท้วงในกรุงโซลอีกครั้งเพื่อแสดงจุดยืนคัดค้านแผนการเพิ่มจำนวนนักศึกษาแพทย์ของรัฐบาลหลังจากรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ขีดเส้นตายเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ให้แพทย์ฝึกหัดกว่า 10,000 คนที่หยุดงานประท้วงกลับเข้าทำงาน
그 데드라인은 정부가 정한 거거든요. 그래서 우리는 그 데드라인에 상관없이 정부의 겁박에 상관없이 대한민국의 의료를 살리기 위해서는 우리 의사들이 주장하는 바가 100번 옳다고 생각하기 때문에 우리는 우리가 생각한 대로 계속해서 앞으로 걸어갈 겁니다.
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้แถลงว่าทางการเริ่มระงับใบอนุญาตแพทย์ 7,000 คนที่ยังหยุดงานประท้วงโดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรัฐบาลจะบังคับใช้มาตรการทางกฎหมายและจะตรวจสอบรายชื่อแพทย์ที่กลับมาทำงานในโรงพยาบาลทั่วประเทศ
정부는 현장을 점검하여 위반 사항에 대해서는 법과 원칙에 따른 대응을 할 계획입니다. 특히 의료 현장의 혼란을 초래한 집단 행동의 핵심 관계자에 대해서는 엄정하고 신속하게 조치할 예정입니다.
การหยุดงานประท้วงของแพทย์ฝึกหัดตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ทำให้การรักษาผู้ป่วยตามโรงพยาบาลได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับแต่ผลการสำรวจความเห็นของประชาชนทั่วไปพบว่ากว่า76%สนับสนุนการปฏิรูประบบการแพทย์ตามแผนของรัฐบาลที่ต้องการรับนักศึกษาแพทย์เพิ่มปีละ 2,000 คนเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา 2025 เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแพทย์เนื่องจากเกาหลีใต้มีอัตราส่วนแพทย์ต่อประชากรต่ำที่สุดแห่งหนึ่งในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วครับ